วันนี้ยูทูบเบอร์เดวอนเต้ฟรีก้าของเราเจอของหนักนะครับ เพราะจะต้องไป 1-1 กับ Overseas Pro ที่มีชื่อว่า Josh McForley ครับ ซึ่ง Josh เนี่ยก็ได้รับการขนานนามว่าเป็น the best 1v1 player ในมิชิแกนเลยนะครับ แต่ทีนี้ถ้าเพื่อนๆ บางคนที่สงสัยนะครับว่า Overseas คืออะไรไปเล่นยังไงถึงจะได้ไป Overseas นะครับ ผมจะอธิบายให้เพื่อนๆ ฟังสั้นๆ ตรงนี้นะครับ ใครที่รู้แล้วก็เลื่อนผ่านไปได้เลย นี่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับว่าพี่จอชของเราเนี่ยเขาเล่นอยู่ที่ Overseas ใช่ไหมครับผมแต่ก่อนที่เขาจะไปตรงนั้นเขาต้องผ่านอะไรมาบ้างครับ แล้ว Overseas ดีไหมเป็นยังไงผมจะเล่าให้ฟังครับ College Player นะครับ D1 D2 D3 ทุกๆ คนล้วนมีความฝันอยากเข้า NBA ครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนครับ พอเล่นถึงจุดๆหนึ่งพวกเขาก็จะไป draft เข้าไปใน NBA แต่ความฝันก็ไม่ได้เป็นจริงสำหรับทุกคนเสมอไปนะครับ บางคนไม่ได้ถูก draft ครับเพื่อนๆ แล้วเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าแล้วชีวิตของคนที่ไม่ได้ถูก draft เขาเป็นยังไงต่อไปใช่ไหมครับ จากที่ผมไปศึกษาข้อมูลมานะครับ ก็จะมีอยู่ 2 ทางเลือกหลักๆครับผม คือเพื่อนๆต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนครับ หลังจาก player ที่ไปแล้วไม่ได้ถูก draft เนี่ยเขาไม่ได้เดินกลับบ้านเลยนะครับ เขาจะรอให้ draft เนี่ยเลือกทุกคนจนเสร็จก่อนนะครับ หลังจากนั้นครับ คนที่ไม่ได้ถูกเลือกจะเป็น undrafted free agent ครับ ซึ่ง player ที่ไม่ได้ถูก draft พวกนี้เขาก็จะนั่งรอต่อในงานนี่แหละครับ แล้วก็รอให้ scout นะครับที่เล็งเขาไว้อยู่เนี่ยมาเลือกเขาหลังจากมีการ draft เสร็จแล้วครับ ซึ่งตรงนั้นนะครับ scout พวกนี้ก็จะยื่นข้อเสนอ two way contract ให้นะครับ เพื่อที่จะให้พวก player พวกนี้ที่ไม่ได้ถูก draft ตัดสินใจนะครับว่าจะ sign contract นี้หรือเปล่า ซึ่งถ้าพวกเขาตัดสินใจว่าจะ sign contract พวกเขาก็จะได้กลับไปเล่นใน G League นะครับ เพื่อที่จะทดสอบฝีมืออีกรอบนึง เพื่อให้มีโอกาสที่จะ draft เข้า NBA ในอนาคตอีกรอบหนึ่งนะครับ แต่ก็จะมีพวกที่แบบ เอ้ย กูไม่เอา กูอยากไปเล่น Overseas ดีกว่า กูไม่เซ็น contract นี้ กูไม่เอา เพื่อนๆก็อาจจะสงสัยนะครับว่า เอ้าทำไมคุณไม่อยากเล่นใน NBA หรอ คุณไม่อยากเล่นใน G League หรอทำไมคุณไปเล่นในลีกต่างประเทศอะไรก็ไม่รู้ว่า คือผมจะบอกงี้ครับ หลังจากผมไป research นะครับ แล้วอ่านประสบการณ์จริงจาก player ที่ไม่ได้ถูก draft และเขามาเขียนประวัติของตัวเองให้ผมฟังเนี่ย ผมได้รู้มาครับว่าถึงแม้ว่า G League เนี่ยคุณจะมีโอกาสกลับเข้าไปเล่นใน NBA จริง ๆ ก็ตาม แต่เขาจ่ายเงินในช่วงระยะเวลาที่คุณเล่นใน G League เนี่ยน้อยมาก ๆ ตาม research นะครับเขาจ่ายเพียงแค่ 25,000 เหรียญต่อปีเท่านั้นครับ ซึ่งสำหรับชาวอเมริกันเนี่ยเป็นเงินที่น้อยมาก ๆ เลยนะครับ ต่างกันครับ Overseas ยอมจ่ายคุณถึง 50,000 หรือ 1 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อปีเลยทีเดียวครับ ขึ้นอยู่ว่าคุณจะได้ไปลงใน Overseas League ไหน นี่ก็เป็นเหตุผลนะครับว่าทำไมบางคนถึงเลือกไปเล่น Overseas และไม่เล่นใน G League นะครับ แต่เพื่อนๆบางคนก็สงสัยนะครับว่า อ้าวแต่ถ้าคุณเซ็นสัญญาไปเล่นใน G League เนี่ย คุณมีโอกาสที่จะกลับเข้าไปเล่นใน NBA นะ แล้วถ้าคุณทำได้เนี่ย คุณได้เงินเป็น 10 10 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปีเลยทำไมคุณถึงไม่เลือกที่จะไปเล่นที่นั่น เหตุผลก็เพราะว่านะครับ พวกเขาคิดว่าการที่เขาเสียเวลาไปเล่นใน G League 2-3 ปีเนี่ยเขาเอาเวลาพวกนี้ไปเล่นในลีกยุโรปหรือลีกต่างประเทศ Overseas ดีกว่า เพราะว่าเขามีโอกาสที่จะกอบโกยเงินตรงนั้นมาได้มากกว่าหลายเท่าครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าคนพวกนี้เขาก็รู้อยู่แล้วว่าถึงแม้เขาจะกลับไปเล่นใน G League เขาก็อาจจะไม่มีโอกาสเข้าไปเล่นใน NBA อีกแล้ว หรือว่าโอกาสน้อยมากๆนั่นเองนะครับ นั่นนะครับก็เป็นเหตุผลและเส้นทางของ player คนคนหนึ่งที่เลือกที่จะไปเล่น career ของตัวเองต่อใน Overseas นะครับ โอเค ก็หวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจคำว่า Overseas ตอนนี้มากขึ้นแล้วนะครับผมก็พี่จอชของเราเนี่ยนะครับเขาก็เล่นอยู่ใน Overseas เหมือนกันนะครับ แล้วแถมยังได้ฉายาว่าเป็น the best 1v1 player ในมิชิแกนอีกด้วยนะครับ ซึ่งจะเป็นงานหนักของยูทูบเบอร์เดวันเต้ฟรีกาของเราในวันนี้เลยนะครับ แต่แน่นอนครับผมเชียร์พี่เดวันเต้อยู่แล้วนะครับ ใครที่ยังไม่รู้จักเดวันเต้ฟรีกาผมจะอธิบายคร่าวๆให้ฟังแล้วกันนะครับเดวันเต้ฟรีกานะครับก่อนที่พี่แกจะมาทำ YouTube เนี่ยพี่แกเคยเล่นอยู่ในลีก Division 3 มาก่อนนะครับพี่แกก็ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับบาสเนี่ยแหละครับผมแล้วคอนเทนต์เด่นๆของแกก็คือขึ้นรถบ้านแล้วก็ทัวร์ไปแต่ละเมืองเพื่อไปเล่น street ball ตามที่ต่างๆครับจนถึงปัจจุบันพี่แกก็ค่อนข้างที่จะโคตรดังพอสมควรในหมู่นักบาสแล้วนะครับตอนนี้นะจุดเด่นที่ผมเห็นชัดๆของดิวันเต้ฟริก้านะครับคือ ability ในการที่จะยิง tough shot ของพี่แกนี่คือแบบสุดๆ มากๆเลยนะพี่แกยิงช็อตที่มันยากๆเนี่ยลงบ่อยมากๆเลยนะครับรวมถึงสามารถที่จะ finish ใต้แป้นได้แบบ tough สุดๆเลยนะครับแล้วพี่แกก็ยังแอบมีความ shifty ด้วยนะครับถึงแม้ว่าร่างกายที่จะตัวใหญ่แล้วก็แข็งแรงนะครับผมก็วันนี้นะครับผมเชียร์เดวอนเต้ฟริก้าสุดใจนะครับเรามาดูกันครับว่าพี่แกจะสามารถชนะ 1v1 God ของมิชิแกนที่เป็น Overseas Pro ได้หรือไม่ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ไปเลยเลยฮะ โอเคครับ มา เริ่มกันเลยนะครับผม
Overseas Pro, man. Yeah.
โอเค
Has an interesting release.
เปิดบอลที่จอชก่อนนะครับ
I think he's looking to shoot the three, and obviously we know how Vontae plays, so
กูจี
just be on the lookout for that.
แต่ แน่นอนครับเราไม่รู้สไตล์การเล่น
He's really like a shot creator, going to create space, and wants to shoot.
ของจอชเนาะก็เดี๋ยวเรา ศึกษาแล้วก็ เรียนรู้สไตล์การเล่นของเขาไปพร้อมๆ กันเลยแล้วกันนะฮะ
Curious to see how these players play chess
แต่น้ำหนักและส่วนสูงนี่พอๆกัน เลยนะจอชกับฟริก้า
and understand each other's game throughout this game.
พอๆกันเลยแทบจะเท่ากันเลยอะ
So,
ฟาวเหรอ โอเค
No, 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 no. It was three. It was three.
Got an early foul call for Josh.
Damn, that's tough.
Filthy. That's how we starting off. That escape dribble fadeaway.
Okay.
I mean, that was good defense.
แล้วเหรอ
Just better offense.
เอาเลยเหรอฟิก้ากูเอาเลยเหรอ No way bro.
Oh my God.
เชี่ยแม่งยังยิงโดนห่วงอะ
There's not a shot that he shoots.
There's not one that can't go in.
<laughs> แต่ผมบอกเลยครับฟิก้านี่เรื่อง
Good defense early, though, by Josh.
tough shot นี่ของจริงครับ แม่งยิงช็อต ยากๆลงบ่อย
Good defense early by Josh.
จัด
Yeah, for sure. If he's going to make Vontae make that all game.
Tough.
Strong take from Josh to get on the board right there, finishing with his offhand.
That's tough. Damn.
โอเค
And Josh finds his first tray ball of the game off nice size up moves.
Hold on now. Hold on now. No way เชี่ยโอเค ยิงได้ เข้าในโคตรทัฟ เอาละ
That's not a foul call.
ฟีก้ากูเจอของหนักแล้วฮะ
I don't know. That's nothing.
Nice
Great job by Friga, just closing the distance, getting north-south.
เวลา ฟิก้าแม่งพุ่งทะลวง
I think he realized he was getting pushed out too far east and west.
ในแม่งแบบกันยากชิบ หายเลยเพื่อน เวลามันเข้าไปขึ้น
Last two possessions, he's gotten north and south, so it's a good look.
ใต้แป้นอะ คือแบบ so
Now we make that.
quick bro
You see?
damn
Millie, we know. We do this.
damn
Yep. He got the lay, got some rhythm.
เจอฟีก้ากูแน่
That's the third time Josh has fallen asleep on the checkup, and Friga's going to get those up.
บอกเลย Overseas Pro 1-1ก็มา ดิวะ
He's back north-south.
เฮ้ย
Yep. Friga looks
ใจเย็นใจเย็นพี่
like he's settled into the game here.
ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่ เล่น เบาๆกันหน่อย
And one thing I don't want Josh to
ฮะ
Off to yourself mentally. It's just a waste of energy. It's a waste of focus. So I definitely understand, he's frustrated right now, but he's got to try to just stay focused on playing.
Oh hell no.
You put money on this game? You did. Nasty!
What'd you say? McDonald's cold fries?
โอเค bro คือผมบอกว่าฟี
Bottom of the bag?
ก้าแม่งยิง
On McDonald's fries, cocaine fries, ugh,
tough shot ลงใช่ป่ะแต่แบบ
Soggy, too.
bro
ew, sewage flap.
คือมึง
School lunch be low.
รีบไปไหมอ่ะ เพิ่งเริ่มเกมเองฟีก้า
Nasty.
มึงโชว์เขาเลยหรอ
Time out.
ให้เขาได้พักหน่อยไหม โอ้
My time. Now, we did say
โอเคครับ มาฮะ หลังจากพักไปเมื่อกี้นะครับ แต่ผมว่าฟริก้าน่าจะยังไฟติดอยู่นะครับ เพราะตอนนี้ 12-5 แล้ว โอ้
good defense there out the gate after a timeout.
สกูดี้ สกูดี้แอมโอเค มัน lock up แล้วเพื่อน Oh, that's deep. เฮ้ยช็อตแรกว่า lucky ช็อตสองว่าไม่ใช่ละ No way. โอเค โอเคเชื่อตอนแรก 12-5 คือแบบแป๊บๆนี่มันก็ขึ้นมาได้แล้วนะ ไอจอชเนี่ย ต้องระวังเลยฮะ มัน tough จริง ฮะ
Watch his shoulder drop. Oh, spin off.
โอ้ nice
If you can get Friga going east-west, he can hit those fadeaways, but you live with them.
เชียร์แข่งกันยิงช็ อตยากอะวะคือแข่งกันยิง แบบ
He's a really good offensive player. You live with those, though.
ยิงอีกแล้วเออแข่งกันยิงไปแข่งกันยิงกับเกมนี้ยิงอย่างเดียวละ Come on freak.
Hey, okay, that is tough.
Come on, bro, you're fouling.
แต่คือเข้าใจคนที่ฟาวนะ คือถ้าไม่ฟาวแม่งกันยากจริงเว้ย ฟีก้าแม่งทะลวงงั้นอะมันเร็วแล้วมันแบบเข้าในถ้าเหลือ space ไว้นิดเดียวข้างในคือเขา finish ได้เลยเว้ยมันต้องดันอย่างนั้นจริงๆว่ะ That is so tough. Dude, what? เชี่ยมันทำเหมือนง่ายอะฟีก้า มันทำเหมือนง่ายอะแจ๊บ Dude, what?
Filthy.
And there's my thing, right?
เชี่ย
Forget the Friga make.
ฟีก้าแม่ง lock in ขนาดนั้นเลยเหรอวะ โอเคมากลับมาเล่นแล้วนะครับ เมื่อกี้นั่งพักกันแต่คือตอนนี้ 16-8 แล้วเพื่อนๆสกอร์แม่
Started the second half, 16-8 ball game, Friga with the ball.
งอย่างห่าง อะ
Good defense there from Josh.
Oh, that's good D. It's good D again, bro. Okay. เชี่ยครบเครื่องจัดครับจอช Defense เข้าใน Dribbling นะครับ ยิงสาม Oh, that's tough.
B.
You're going to get the same treatment.
Oh my god.
We do this shit, eh, really?
You called that. This is crazy. Right out of the timeout, gets the call,
Crazy. That's crazy.
finishes.
Put the pressure on the ref. And then
Dude, that is so tough though, man.
the fans make the assumption of what occurred in the game. But if you're not matching his energy at all, the fans going to be like,
My ball. Control the controllables, right?
16-11 ball game, Josh McFoley's ball.
ฟาวปะ
That might be a call.
That might have been a call.
ฟาวปะ
That might be a call.
ไม่ฟาว
That's a call.
Yep.
แน่
My bad. I don't got much energy to give you up.
Really good defense. Friga improvised.
<laughs> วิ่งเล่นแล้ววะ
Ridiculous how he got that off.
<laughs> หาวิ่ง เล่นแล้วฮะ
I think he just like ran in two circles, and that was the most <laughs> creative way I've seen somebody get a shot off.
<laughs>
5. You get downhill and you make the referee make a call. Now you go to your strong side. You've went to your weak side. Now the jump shot's going to open up now. He has to honor you.
Oh my god, this guy is so tough,
He has to honor you.
Called it, D.
bro.
Like,
We got Sada Baby sitting right next to us right now, locked in on the game, D-Love.
แต่แน่นอน ครับเขาเป็น professional overseas อ่ะ คือมัน ก็คือมันพูดในมืออาชีพอ่ะเนาะแถมยังได้ฉายาว่าเป็นเทพแห่งหนึ่งหนึ่งในมิชิแกนอีกอ่ะเพื่อนก็นั่นแหละ
Oh, big miss.
ครับ
If he makes that, he probably comes back and knocks down a three.
แต่ผมเชื่อนะว่าฟีก้าแม่งไฟติดจริงตอนนี้ผมว่ามันชนะได้ไปเอาจริง
Yeah.
Josh on a 5-0 run.
Oh my God!
Flip it. Slow it down. Put some nice music over it.
เชี่ย ขนลุกเลยฟีก้า ดูดเชี่ย Oh, that's great block, but ได้ คือแม่งน่าจะเป็นแบบ
Now it's looking like I'm looking at Josh.
ankle break ที่ nasty ที่สุด
He needs to call a timeout for himself if he doesn't score on this possession.
เท่าที่ผมเห็น มาในแบบ like
I'm telling you right now, I want you to give him a look, Emily.
6 เดือน ที่ผ่านมาอะ
Look.
คือแม่งแบบ
A little fatigued, body language,
damn, that was clean. Oh my god.
slowing down a little bit.
เชื่อฟีก้าแม่ ง him จริงว่ะฟีก้า
Got to be in great shape to play these one-on-one matchups.
is him, bro.
Very physical.
I will say that Freak is very methodical.
<laughs> เริ่มกอดเริ่มกอดให้กูเหนื่อย โอเคมาครับ กลับมาจากนั่งพักอีกครั้ง
Oh my God, are you kidding me?
แต่จะ
He fouled.
ใช่โดนบอลไม่ใช่เหรอ
Caught him on the wrist. He did. He caught him on the wrist on that one.
ได้ยินเสียงบอล โอ้เจ๊ บ <laughs>
He knows.
ไม่บอลแล้ว อันนี้ไม่บอลแล้ว โอ้โห มึงเอาไป
Remember that you can't let that affect your game.
ทั้งข้อเลยอ่ะ
You got to keep playing. Hey, you can't. You let it.
Back to the cup.
That's a good look.
It's a good look.
That's a great look for him right there.
เกือบโดนเกือบโดนนะ
Huh? Especially with the offhand going towards the cup.
เกือบโดน
Use your touch, knock it down.
Very physical.
Oh, that's good D. That's good D.
Caught him on the arm going up.
That's good D. Wait.
He did.
ฟาวเหรอ
It's like
He caught him on the arm going up.
guarding with two hands. I don't know what the crowd is looking at, but he is clearly having two hands.
อ๋อตอนขึ้นมั้ง ฮะตอนขึ้น แต่ว่าตอนเมื่อกี้คือ defense ดีแล้วนะ แต่ว่าตอนขึ้นนั่นจะไปโดนมั้ง
The shot. You're catching a big piece of his forearm. They're going to call that.
That's crazy, bro.
Wow. That's just a tough shot, man.
What?
But here's the thing.
เชี่ยฟีก้า
He knows he can make those tough shots, so that's why he's putting hands on it, Millie.
มึง lock in เกิน ไปเปล่าวะ
Right, right.
God damn.
I mean, see,
That's great D. That's great. Wait.
that's clean. That's great defense right there from Josh.
Oh, that's good D. That's good D. That's good D.
Start to tire down a little bit.
Got it, got it, got it, got it.
เออเออ <laughs> ได้หรือเปล่า ref
Hey, what the fuck?
ทำไมมัน ref ยังไม่ได้เป่าแล้วเมื่อกี้ แต่ว่าไม่ลงอยู่ดี
22-13 ball game. Friga seems like he's in control.
แต่เหมือน ถ้าลงก็น่าจะได้ครับลูกเมื่อ กี้
We need a run from Josh to make this somewhat interesting down the stretch.
อู้
Hey, what? Yo, hey, I'm telling you right now, it's gonna be a game, nigga. It's gonna be a game, nigga. Hey, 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 it's gonna be a game, nigga. It's gonna be a game, nigga. You know that? It's gonna be a game. I told you this over.
This
Yeah. It's gonna be a game.
Bad motherfucker. You know that?
That's what they say.
You are a bad motherfucker.
Yeah, thank you. I've been listening to you all game.
Oh, I can't die. That's better than I think he. Oh, that's the boy.
Bro.
That's the one, man.
Yeah. Yeah.
What the fuck I'm talking about when I'm talking, nigga?
B, I'm not trying to.
มัน GG แล้วอ่ะเพื่อนผมไม่มีอะไรจะพูดหรอก
I'm not sitting here trying to glorify Friga, but
พูดไม่ออกจริงว่ะ
it's really special to continue it.
เชี่ยคือ
Like every time he just puts on a show, it's like great.
ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ GG แล้วอ่ะ มันขนาดเนี้ยมัน
You telling the truth. You ain't doing nothing we don't.
Damn. I mean, bro.
เกมนี้แม่งคือแบบฟรี
Let's
ก้า
dive back down.
God Performance จ้ะเพื่อนๆ
Let's lock back in on the game. Let's win.
Bro อะไรเชี่ยฟรีก้าร่างทองครับอันเนี้ยของจริงอะคือร่างนี้ผมว่าไม่มีใครเอาลงว่ะ
Oh, he's got the headlock.
จริงๆฟรีก้าร่างเนี้ย No way bro
He's putting on a show.
All the components
Holy
is breakdancing.
You think?
Yo, fellas, fellas, please, please, I gotta see.
Come on, bro.
It doesn't matter, bro. It's over, bro.
He just, <laughs> I mean, come on.
I think Josh just signaled to Friga and just said, I found you there.
GG ครับมันจบตั้งแต่ล้มรอบแรกแล้วเอาจริงอะ
I think there's a sense of anxiety from the fans. I can sense it for Josh here.
แกไม่ยิงฟาวกี่รอบอะเพื่อน
Four. There's a sense of anxiety from the fans.
เล่น physical มากตอนนี้
They're trying to get him going.
เล่น physical มาก
They're trying to see him be successful here. And he's having a hard time. The conditioning aspect of this 1v1 is really taking a toll on Josh right now.
Wow, this is getting really physical.
Damn, bro. โอ้โห เจ็บได้นะเนี่ยเพื่อน พอแล้วมั้ง
My ball, my ball.
Got a foul. Respectfully to Josh, great player, overseas bucket.
Get up, cutie.
But
โอเคมาครับ อันนี้น่าจะเป็น time out สุดท้ายแล้วล่ะ
here we go, Josh with the ball down 13, 26-13 right here.
นะฮะ ผมว่าเกมที่ ตรงนี้แหละ
He needs to get going if he wants any type of shot at winning this game.
<laughs> Good D, good D. Let's go. Let's go. ไปฟีก้าจบเกมเลยฮะ มันถึงเวลาจบเกมนี้ละเพื่อน Tough, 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 so tough, bro. This guy คือแม่ง lock in แล้วอะฟิก้าร่างทองจริงเว้ยเพื่อนๆเกมเนี้ย ผมบอกเลยไม่มีใครหยุดได้ อุ้ย เกือบแล้ว
Tough finish.
It's over though, bro. จบแล้วเว้ย คือไม่ต้องพยายามแล้ว เจอพี่ฟีก้าร่างทองกูอะ
That's his game. You get a few more of those and maybe step out and shoot if you got it.
What? He has the capabilities, man. 28-16 ball game. Friga needs one more bucket to win. Josh needs a run to stay in the game.
Good D, right? Damn, so tough. Friga, nice D, bro. เชี่ยแม่งนำขนาดนี้แม่งยังเล่น defense ดีขนาดนี้เพื่อนสุดยอดอ่ะฟริกา I respect you, bro. I actually respect you, bro.
Hobo, hobo.
And crying for calls.
It's good D. Good D อีกแล้ว
Josh hanging in there.
Build momentum for yourself. You have all the capabilities to score the basketball and go on a run.
Good D. Nice เกม ผม call เลยครับเกมเนี้ยผม
Yeah, I think both guys getting to the basket, they're letting them play.
call เลย ว่าลูกในเกม
They're letting them play on the drives, letting them decide it.
Game, bro, game, game.
If it's nothing too egregious, they're letting the bump happen on both sides.
Oh my God.
Game!
Dude, that is so
I told you! I told you!
You're him, Friga, you're a him.
<laughs>
Holy เชี่ยขนลุกเลยเกมนะผมขนลุกจริง
Friga wins the game 30-16.
เชี่ยไม่ได้
I just got locked in on the two.
ขนลุกมาหลายเกมละ Dude, but that jab was nasty too, man. ดูเพื่อนดูแจ็บนี้ฮะ
On both sides.
Oh my the เฮ้เฮ้นี่หันผิดทางเลยฮะ แล้วก็โดนนะครับ เกม สุดยอดฟริกา you're ฟิก้าร่างทองแม่งสุดจริงว่ะก็สนุกมากครับ เกมนี้ไม่มีอะไรพูดเยอะครับฟิก้าร่างทอง on top ครับ ไม่มีใครสามารถชนะเขาได้ครับ <laughs> คือแม่งโกงจริง แม่งโคตรโหดเลย แต่เราก็ได้เห็น skill play ของ Overseas คือเขาก็เล่นดีแล้วนะ แต่วันนี้ฟีก้าแม่งมาจริง ผมว่าเป็นอีกเหตุผลที่ทำให้เขาชนะได้คือฟีก้าแม่งมาจริงวันนี้นะครับ คือยิงลงบ่อยมากนะฮะช็อตยากๆแม่งยิงลงหมดเลยอะจริงๆแล้วก็เหมือนว่าฝั่งจอชเนี่ยเขาจะหัวร้อนไปนิดนะครับทำให้โฟกัสเขาหลุดจากเกมเขาก็เลยแพ้ไปนะ แต่ผมว่าถ้าแข่งกันอีกรอบเนี่ยจอชก็มีโอกาสชนะเหมือนกันแล้วแหละนะครับผมก็ขอบคุณเพื่อนดูจบนะครับผมใครอยากให้ดูอะไรพิมพ์มาใต้คอมเมนต์ได้เลยเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ